สวัสดีครับ ทางท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับทีมกลยุทธ์การลงทุนฝ่ายวิจัย KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ รายการรู้ทันหุ้นภาคเช้าวันนี้วันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม 2568 นะครับ เดี๋ยวเราจะมีวันหยุดกัน 3 วันนะครับ ในวันจันทร์ที่ 13 ตุลาคมนะครับ หยุดในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็จะมาเจอกันอีกทีหนึ่งในวันอังคารหน้านะครับ เมื่อวานนี้นะครับ SET Index ปรับขึ้นแรงกว่าที่เราประเมินนะครับ หนุนโดยการแรลลี่ต่อของหุ้นเดลต้าซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยบวกไปประมาณ 3% แล้วก็มีผลช่วยดัชนีเนี่ยประมาณ 5 จุดนะครับ ตามมุมมองเชิงบวกต่ออุตสาหกรรม global AI แล้วก็ดีลธุรกิจต่างๆ ที่ฝั่งสหรัฐเนี่ยประกาศในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมานะครับ นอกจากนั้นเนี่ยหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้ามีแรงเก็งกำไรเข้ามาค่อนข้างชัดเจนนะครับหลังจากรัฐมนตรีพลังงานคนใหม่คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์เตรียมเร่งแผน Direct PPA 2,000 เมกะวัตต์ภายในเดือนหน้า เนื่องจากว่ารัฐบาลเนี่ยมีเวลาน้อยและต้องการ secure deal เนี่ยก่อนที่จะยุบสภาในเดือนมกราคมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับสำหรับมุมมองตลาดหุ้นไทยวันนี้เนี่ย SET Index มีโอกาสปรับฐานลงเป็นลักษณะของ อาจจะมี price correction นะครับ ประการแรกเลยเนี่ยเราหยุด 3 วันนะครับปกติแล้วเนี่ยนักลงทุนก็จะ ชะลอไม่ค่อยกล้าที่จะขยับอะไรมากนักนะครับ นอกจากนี้เนี่ย ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ปรับฐานเมื่อคืนนี้นะครับหลังจากแรลลี่มาหลายวันสถานการณ์เรื่องการปิดหน่วยงานรัฐบาล หรือว่า government shutdown เนี่ยยังแก้ปัญหากันไม่ได้นะครับ นอกจากนั้นราคาน้ำมันดิบ WTI ปรับลดลงนะครับตอบรับดีลการหยุดยิงเฟสแรกระหว่างอิสราเอลกับฮามาสซึ่งน่าจะทำให้หุ้นพลังงานยังคง underperform นะครับ ประเด็นของหุ้นเดลต้าเนี่ยเป็นประเด็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งที่ต้องติดตามในวันนี้นะครับเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์ประกาศให้ใช้ Cash Balance Level 1 นะครับสำหรับหุ้นเดลต้าในช่วงวันที่ 10 ก็คือวันนี้ถึงวันที่ 30 ตุลานะครับก็คือประมาณ 3 สัปดาห์นะครับในเบื้องต้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ sentiment ของราคาหุ้นเนี่ยเป็นลบนะครับคร่าวๆเนี่ยฝ่ายวิจัย ประเมินว่าการปรับตัวของราคาหุ้นเดลต้าทุกๆ 1 บาทเนี่ยจะมีผลต่อดัชนีประมาณ 1 จุดนะครับยกตัวอย่างสมมุติว่าวันนี้ราคาหุ้นเดลต้าปรับลดลง 10 บาท ก็อาจจะมีผลทำให้ดัชนี SET Index เนี่ยถูกปรับถ่วงลงประมาณ 10 จุด ไม่นับตัวอื่นๆ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ สำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยประเด็นที่ต้องติดตามเนี่ยน่าจะเป็นรายละเอียดของมาตรการแก้หนี้นะครับซึ่งทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็ส่งสัญญาณว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมออกมานะครับที่จะเป็นนโยบายเร่งด่วนที่จะเพิ่มกระแสเงินสดให้กับประชาชน ในขณะที่การลงทะเบียนมาตรการคนละครึ่ง plus เนี่ยจะเริ่มเปิดลงทะเบียนในวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคมนี้นั่นเองนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ พบกับคุณสุโชติในหุ้นเด่นวันนี้ตามปัจจัยพื้นฐานนะครับ
สวัสดีครับเข้ามาที่ส่วนถัดไปนะครับวันนี้แนะนำเก็งกำไรเป็นตัว WHA นะครับแล้วก็ตัว Home Pro กับตัว ORI ต่อจากเมื่อวานนี้นะครับมาดูตัวแรกก่อนนะครับสำหรับตัว WHA นะครับก็ผมมองว่าครึ่งปีหลังเนี่ยสถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้นเทียบกับครึ่งปีแรกนะครึ่งปีแรกต้องบอกว่าตอนไตรมาสที่2เนี่ยยอดโอนเนี่ยตกนะครับตกเพราะเป็นช่วงที่ก่อนที่จะรู้เรื่องของภาษีคุณทรัมป์นะครับมันทำให้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยก็ชะลอการตัดสินใจกันไปนะไตรมาสที่3น่าจะใกล้เคียงกับไตรมาสที่2นะครับก็คือยังคงชะลออยู่แหละนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผ่านละซึ่งมันสะท้อนมาที่ราคาหุ้นนะราคาหุ้น WHA ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็สะท้อนว่าเป็นลักษณะการ wait and see เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้พอเข้าสู่ไตรมาสที่4นะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีข่าวดีตามมาเรื่อยๆในเรื่องของการโอนที่ดิน นะฮะเพราะตอนนี้เนี่ย backlog ในมือของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครึ่งปีหลังน่าจะโอนได้เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะไตรมาสที่4นะเสร็จแล้วไตรมาสที่4เนี่ยมันจะมีการแปลงสินทรัพย์เป็นเงินสดนะหรือพูดง่ายๆก็คือขายกอง REIT นะขายตัวพวกโกดังสินค้าต่างๆเข้ากอง REIT นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะได้เงินกลับเข้ามาอีกสักประมาณ 700-800 ล้านนะเพราะฉะนั้น ครึ่งปีหลังมองดีขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้สถานการณ์คือค่าเงินบาทอ่อนค่าหลังจากที่แข็งมาเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันยิ่งเป็นตัวกระตุ้น นะครับให้กับทางคนที่จะซื้อที่ดินนิคมเนี่ยตัดสินใจเซ็นสัญญาซื้อแล้วเนี่ยแต่ยังไม่โอนเนี่ยนะจะเร่งการตัดสินใจนะครับเนื่องจากว่าค่าเงินตอนนี้เนี่ยก็กลัวว่ามันจะอ่อนไปมากกว่านี้นั่นเองนะครับก็เป็นมุมหนึ่งที่อาจจะทำให้หุ้นในกลุ่มนิคมเมื่อวานนี้เนี่ยเริ่มที่จะปรับบวกขึ้นมากันบ้างนะครับในส่วนของธุรกิจสาธารณูปโภคพวกขายน้ำขายไฟนะครับตอนนี้ถ้าภาคอุตสาหกรรมเขาฟื้นตัวเนี่ยยอดขายน้ำขายไฟก็จะดีขึ้นตามมานั่นเองนะครับก็จะสะท้อนไปที่ตัวบริษัทลูกของเขาคือ WHA UP นะซึ่งหุ้นก็แรลลี่ขึ้นมาเหมือนกันนะครับตอนนี้ forward PE นะครับอยู่ที่ 10.2 เท่าเท่านั้นเองคิดเป็นลบ2 SD คือเทรดในระดับที่ค่อนข้างต่ำมากนะครับแนวรับนะครับตอนนี้ sideway up นะครับแล้วก็เริ่มฟื้นขึ้นมาจากแนวรับที่เป็นกรอบ up trend line channel แต่ว่าไม่ได้เป็น up trend แบบที่ชันมากนะฮะ แนวรับอยู่ที่362นะแนวต้านคือ378แล้วก็388นะครับถ้าเบรกผ่านไปได้มองเป้าหมายนะครับกรอบด้านบนคือ 4.2 stop loss เผื่อผิดทางที่352ถัดไปนะครับสำหรับตัว Home Pro นะครับ ตอนนี้เนี่ยความเชื่อมั่นผู้บริโภคเริ่มพลิกกลับมาในเดือนกันยานะครับแล้วก็สะท้อนมาที่ยอดขายบ้านใหม่ในช่วงของไตรมาสที่ 3 ซึ่งวันนี้ทางฝ่าย research มีออกบทวิเคราะห์นะครับก็จะเห็นภาพของการยอด presale นะครับยอดขายเนี่ยเริ่มเห็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมาเทียบกับ Q on Q คือผ่านจุดต่ำสุดแล้วนะครับแล้วก็มาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองรองเนี่ยกำลังจะประกาศนะครับน่าจะเข้าครม.สัปดาห์หน้าซึ่งมันจะมีไฮไลท์อยู่เรื่องหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายในเรื่องของการ renovate โรงแรมนะครับสำหรับโรงแรมที่ทำการ renovate เนี่ยสามารถนำค่าใช้จ่ายไปลดหย่อนภาษีได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นอีก demand หนึ่งที่เข้ามาช่วยหนุนพวกวัสดุก่อสร้างแล้วก็ตกแต่งบ้านนะครับตอนนี้ forward PE 15.8 เท่าคิดเป็นลบ2 SD คือเทรดต่ำมากเช่นกันนะครับแนวรับ735นะครับแนวต้าน 7.6 แล้วก็ 7.75 ถ้าเกิดว่าฟื้นผ่านขึ้นไปได้ทดสอบเส้น200วันกันอีกครั้งหนึ่งตรง 7.95 stop loss เผื่อผิดทางที่ 7.2 ถัดไปนะครับสำหรับตัว ORI นะครับ ตัว ORI เนี่ยไตรมาสที่ 3 ยอด presale ของเขาอาจจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนตัวอื่นนะครับเพราะว่าไม่ได้มีการเปิดตัวโครงการใหม่ๆในไตรมาสที่3นะครับตัวที่เด่นๆจะเป็นพวก AP นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ย ORI เนี่ยแผนเปิดตัวโครงการใหม่ของเขาจะอยู่ที่ไตรมาสที่4นะฮะจะอยู่ที่ไตรมาสที่ 4 ประมาณ 5 โครงการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าสำหรับตัว ORI นะครับตอนนี้ backlog ในมือเนี่ยมากกว่า 40,000 ล้านแล้วเดี๋ยวช่วงของสักประมาณไตรมาสที่ 4 ก็คงจะมีการทยอยรายงานในเรื่องของยอด presale นะจากโครงการใหม่นะตรงนี้เนี่ยน่าจะเห็นภาพที่เรียกว่า bottom out เหมือนกันสำหรับตัว ORI นะครับ ตอนนี้ price to book ต่ำมากนะครับ 0.3 เท่านะ forward PE ประมาณ 6.5 เท่านะก็มองแนวรับแถวๆ256นะครับแนวต้าน 278 ถึง 290 ถ้าฟื้นผ่านขึ้นไปได้เป็นลักษณะของการทำจุดสูงใหม่น่าจะมีโอกาสนะครับแต่ว่าเห็นแถวๆ high เดิมกันก่อนก็คือตรง 3.1 นะครับ stop loss เผื่อผิดทางที่ 252 ไว้นิดหนึ่ง ถัดไปนะครับในส่วนของ ตัวอื่นๆที่เคยแนะนำกันก่อนหน้านี้นะครับสำหรับตัวอื่นที่เคยแนะนำก่อนหน้านี้นะครับสำหรับตัว AP นะครับก็เมื่อสักครู่ก็พูดไปแล้วนะครับว่ายอด Presale เนี่ยไตรมาสที่ 3 เด่นที่สุดในกลุ่มนะครับแนวรับ 865 นะครับ Trailing Stop ตั้งเผื่อที่ 855 ไม่หลุดถือต่อตัวสวัสด์กับติดล้อนะครับ อาจจะผิดหวังเรื่องที่ประชุมกนง.นะครับแต่ถ้าหลุดเนี่ยขายก่อนเดี๋ยวว่ากันใหม่ผมว่าน่าเล่นกลับนะครับเพราะว่าเดือนธันวาเนี่ยยังไงก็ต้องลดดอกเบี้ยหรือปลายเดือนตุลานี้เนี่ยยังไงเฟดก็ต้องลดดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพักลงมาเนี่ยคัดก่อนนะครับแต่ว่าคัดลงมาปุ๊บเดี๋ยวหาจังหวะเล่นกลับนะครับตอนนี้สวัสด์จุด stop loss อยู่ที่ 29 ขอขยับนิดนึงนะครับตัวติดล้ออยู่ที่ 19.8 นะครับตัว PTG นะครับแนวรับ 9.1 แล้วก็ stop loss 8.9 KTC นะครับแนวรับ 31 นะ stop loss ตั้งเผื่อ 30.5 ตัว CK นะครับขึ้นมาดีนะฮะแนวรับ 16.4 stop loss ตั้งเผื่อ 15.9 หุ้น True นะครับพักลงมาตรงนี้ถ้าหลุดคัดก่อนแล้วเดี๋ยวลงมาข้างล่างเล่นใหม่อีกรอบนะครับตรง 10.8 นะครับถ้าไม่หลุดถือต่อนะครับเป็นลักษณะของการติดแนวต้านตรง 11.4 11.5 แล้วพักลงมาเท่านั้นเองนะครับ OSP นะครับตรง 16.8 สำคัญนะครับถ้าหลุด cut loss ก่อนนะครับถ้าไม่หลุดเนี่ยถือต่อนะมันพักฐานลงมาแล้วล่ะนะครับเริ่มสร้างฐานแถวๆนี้ละ ตัว CENTEL นะครับก็เดี๋ยวรอมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับก็ในเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองรองเนี่ยน่าจะไม่ได้บวกกับ CENTEL มากเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็เป็น sentiment ที่ดีแต่ว่าตอนนี้ก็หวังในเรื่องของทางททท.นะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขากำลังจะชงเรื่องนะครับที่จะออกมาตรการการท่องเที่ยวเพิ่มเข้ามาอีกในเรื่องของพวกการลดหย่อนภาษีนะฮะแล้วก็พวกทัวร์ไทยคนละครึ่งต่างๆนะครับเดี๋ยวตรงนี้ต้องติดตามต่อก็แนวรับ 31.25 นะครับแต่ถ้าหลุด 30.5 ก็ cut ก่อนสำหรับตัว CENTEL ถัดไปนะครับในส่วนของตัวอื่นที่ตัวบทวิเคราะห์วันนี้นะครับบทวิเคราะห์วันนี้เนี่ยอันแรกเป็นกลุ่มอสังหาอย่างที่บอกนะครับเป็นการสรุปตัวเลขยอด presale สำหรับหุ้นใน หุ้นกลุ่มอสังหานะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยไตรมาสที่3เนี่ยค่อนข้างดูดีนะครับก็บวกขึ้นมา 24% Q on Q นะครับ AP เด่นสุดนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย sentiment ต่างๆน่าจะเริ่มพลิกกลับมาดูดีขึ้นสำหรับกลุ่มนี้นะครับหุ้นเด่นนะครับหุ้นเด่นให้เป็น AP กับ ORI นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับวันนี้บทวิเคราะห์เป็นตัว Delta เป็นการคาดการณ์กำไรไตรมาสที่ 3 เราคาดการณ์ไว้ประมาณ 5,500 ล้านนะครับก็โตขึ้นมาประมาณสัก 23% Q on Q นะก็เป็นส่วนจากยอดขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ AI Data Center ฟื้นขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของมุมมองนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝ่าย Research บล. KGI ไต้หวันเราเนี่ยมองว่าพวกกลุ่มสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยน่าจะถึงจุด peak แล้วแล้วกำลังจะเริ่มที่จะผ่อนลงในช่วงครึ่งปีหลังแต่ล่าสุดนะครับบทวิเคราะห์ล่าสุดเนี่ยปรับมุมมองดีขึ้นนะครับมองว่าขาขึ้นของอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะต่อเนื่องไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับก็จากเดิมที่คาดว่าจะเริ่มเป็น down cycle ในครึ่งปีหลังปีนี้ก็ขยับออกไปนะครับคือมุมมองดีขึ้นนะครับฝ่าย research ก็เลยปรับนะประมาณการแล้วก็ราคาเป้าหมายขึ้นเป็น 130 เดิม 83 นะครับแต่ยังคงแนะนำขายนะฮะเนื่องจาก valuation ที่ค่อนข้างสูงตัว CP Axtra นะครับ ตัวนี้คาดการกำไรไตรมาสที่ 3 2,200 ล้าน ก็ลดลงทั้ง year on year Q on Q นะครับ ก็เป็นผลจากภาพรวมเศรษฐกิจแล้วก็เป็น low season แต่พอเข้าสู่ไตรมาสที่ 4 เนี่ย น่าจะเห็นภาพของการฟื้นตัวนะครับ มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เป็น high season แต่แนะนำเพียงแค่ถือนะฮะสำหรับตัว CP Axtra นะฮะเพราะ upside จำกัดนะครับ เป้าพื้นฐานอยู่ที่ 23.5 ถัดไปนะครับในส่วนของข่าววันนี้นะครับก่อนที่จะไป Technical Analysis นะครับมาดูตัวแรกก่อนนะครับก็จะเป็นตัว ORI นะฮะอันนี้ก็ยอดขาย 9 เดือนแรกนะครับคิดเป็น 64% ของเป้าทั้งปีนะฮะตอนนี้backlog ในมือประมาณ 40,000 กว่าล้านนะครับแล้วก็ Q4 จะเปิด 5 โครงการใหม่นะอันนี้ก็เป็นข่าวบวกมาที่ตัว ORI นะครับ อีกข่าวหนึ่งอันนี้ข่าวเดิมนะครับเอาข่าวหุ้นหยิบมาพูดซ้ำนะฮะในเรื่องของ มาตรการตัวเอา เรื่องของแบมกับแซมนะครับที่จะแก้หนี้นะครับแล้วก็จะเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งขึ้นมาก็คือในเรื่องของที่ตลาดหลักทรัพย์เคยเสนอนะฮะที่จะให้ นักลงทุนเนี่ยนะลงทุนแล้วก็เป็น save เงินนะครับเป็นการออมเงินเพื่อไปลดหย่อนภาษีได้นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องติดตามต่อซึ่งถ้าทำได้จริงก็จะเป็นบวกกับ ในเรื่องของตลาดหุ้นนั่นเองนะครับตัว GPSC นะครับอันนี้ก็มีข่าวว่าดีลร่วมทุนนะครับกับโรงไฟฟ้าในต่างประเทศปี 69นะอันนี้ก็เป็นข่าวบวกของเขานะครับตัว HL นะครับตัวนี้ที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้นะครับกรณีที่ทางภาครัฐเนี่ยจะให้ผู้คนไข้เนี่ยนะครับสามารถปฏิเสธการรับยาจากโรงพยาบาลเอกชนแล้วไปซื้อยาจากร้านขายยาได้เนี่ยนะครับอันนี้ก็กรุงเทพธุรกิจก็หยิบมาเล่นข่าวนี้ที่ผมเคยพูดไปวัน2วันก่อนนะครับว่าน่าจะเป็นบวกกับตัว HL นะครับหรือตัว Health REIT นั่นเองนะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว IP นะครับตัว I แล้วก็ P นะครับหรือคือ Interpharma นะครับถัดไปนะครับวันนี้เดี๋ยวพบกับคุณธนัฐธรในส่วนของเทคนิค
ครับสวัสดีครับก็มาต่อกันที่ภาพรวมทางด้านเทคนิคนะครับก็เมื่อวานนี้นะครับต้องบอกว่าตัวดัชนีค่อนข้างปรับมาค่อนข้างดีนะครับก็ขึ้นมา test บริเวณ 1312นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ผมคิดว่าแรงกดนะครับจากตัวของดัชนีวันนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ตัวเดลต้าเนี่ยมีการติด cash balance นะครับรวมถึงตัวการบินไทยเนี่ยก็มีการปรับฐานลงมาค่อนข้างแรงนะครับน่าจะ2ตัวนี้น่าจะเป็นสัญญาณในเชิงลบของตัว ตัวดัชนี SET Index ในวันนี้นะครับโดยภาพรวมนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็มีการปิดบวกไปราวๆ9จุดเนี่ยปิดไปที่บริเวณ 1313 นะครับมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 4.31 หมื่นล้านบาทนะครับโดยภาพรวมแล้วเมื่อวานนี้นะครับแรงซื้อหลักๆเลยนะครับมาจากตัวเดลต้านั่นเองนะครับตามมาด้วยกลุ่มพลังงานแล้วก็กลุ่มสื่อสาร ระหว่างวันก็มีการย่อไปทำ low นะครับบริเวณ 1309 แล้วก็ปรับขึ้นไปทำ high บริเวณ 1377 ก่อนที่จะมีการย่อตัวลงมา อย่างไรก็ตามหากเราพิจารณาจากภาพรายวันแล้วเนี่ยเรา จะสังเกตได้ว่าเนี่ยภาพ ตัวดัชนีเมื่อวานนี้เนี่ยขึ้นมา test แนวต้านสำคัญ 1312 เราคิดว่าโซนนี้นะครับน่าจะเป็นจุดสำคัญนะครับที่จะต้องข้ามผ่านให้ได้ไกล แล้วก็ ปรับขึ้นไปให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะปรับขึ้นต่อในแนวโน้มหลักที่เป็นรูปแบบของตัว Up Trend Channel ขึ้นไปนะครับเราจะเห็นได้ว่าสังเกตได้จากตัว MACD เนี่ย มีแนวโน้มในเชิงบวกนะครับจากที่มีการตัด Signal Line ขึ้นมาในรอบ 2 เดือนเลยนะครับนั่นหมายความว่าโมเมนตัมยังคงดูดีอยู่ในภาพหลักของตัว SET Index วันนี้คงอย่างที่กล่าวไปในช่วงก่อนหน้านะครับ น่าจะเป็นภาพของการพักตัวลงมานะครับแต่คิดว่าไม่หลุดต่ำกว่าบริเวณ 1302 เป็นจุดสำคัญตรงนี้ไม่ห้ามหลุดเลยนะครับ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับ ถ้ามีหุ้นอยู่เนี่ยเราแนะนำนะครับบางส่วนเนี่ยก็มีการ take profit ไปแล้วนะครับบริเวณ 1310 บวกลบตรงนั้นนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็แนะนำเป็นการ let profit run ไปนะครับ ถ้ากรณียังไม่มีหุ้นนะครับ ก็ย่อลงมาโซน 1302 เนี่ยเป็นจังหวะในการเข้าซื้อสะสมได้นะครับสำหรับตัวหุ้นวันนี้นะครับ ตัวแรกเราเลือกมาในส่วนของตัว AAI นะครับ ก็รอบราคา AAI นะครับ เป็นลักษณะการฟอร์มรูปแบบ Cup with Handle นะครับ โดยที่สัญญาณเชิงบวกเนี่ยเราจะเห็นว่าในรอบ 1-2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยราคามีการเลี้ยงตัวแถวๆโซนค่าเฉลี่ย 200 วัน แล้วก็มีการยกฐานขึ้นค่อนข้างดี ขณะที่เมื่อวานนี้นี่ครับมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ พร้อมทาง volume มีการข้ามโซนบริเวณ neckline ขึ้นมาแล้วนะครับ โมเมนตัมก็เริ่มหนุนนะครับจาก MACD เนี่ยมีการ กลับขึ้นมาเหนือแกนศูนย์อีกครั้งหนึ่งนะครับคำแนะนำนะครับถ้าย่อลงมาบริเวณ 5 บาทถึง 5 บาท 10เนี่ยผมว่าสะสมได้นะครับ ส่วนแนวต้านก็มองไว้ที่ 5 บาท 30 ถึง 5 บาท 60กรณีผิดทางก็ให้จุด cut loss ไว้ที่บริเวณ 4 บาท 84 นะครับ ส่วนตัวถัดมานะครับเราเลือกมาในส่วนตัวอมตะนะครับ กลุ่มนิคมก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับการฟอร์มตัวเนี่ยผมว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว ในรูปแบบราคาเป็นการฟอร์มรูปแบบ bullish rectangle นะครับโดยที่สัญญาณเชิงบวกได้เกิดขึ้นนะครับจาก RSI เนี่ยมีการเกิด hidden divergence นะครับตัว hidden divergence เนี่ยนั่นหมายความว่าการฟอร์ม กลับเข้าสู่แนวโน้มหลักเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับถ้าย่อมาที่บริเวณ 16 บาท 20นะครับ16 บาท 50เนี่ยผมว่าสะสมนะครับแนวต้านก็มองว่าที่ 17 บาท 10 ถึง 17 บาท 80 แล้วกรณีผิดทางเนี่ยก็ให้จุด cut loss ไว้ที่ 15.8 นะครับ สำหรับตัวพอร์ตเทคนิคเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะครับ ตัว RCL นะครับเปิดได้ที่ 26.75 ถือต่อนะครับแนวต้าน 28.50 ถึง 29.75 Stop loss 25.50 นะครับ BJC นะครับทุน 20 บาท 10 แนวต้าน 21.1 22.3 Stop loss 19.5 นะครับส่วน CPF นะครับทุน 22.9 แนวต้าน 23.9 ถึง 24.7 Stop loss 22.2 นะครับ GFPT นะครับทุน 9บาท90 ถือต่อแนวต้าน 10บาท6 10บาท8 Stop loss 9บาท70นะครับส่วน CRC นะครับก็ค่อยๆมีการฟื้นขึ้นมานะครับต้นทุน 21.6 นะครับแนวต้าน 23.1 23.8 Stop loss 20.6 ส่วน SCGP นะครับก็ถือต่อนะครับต้นทุน 18.1 แนวต้าน 19.7 21 บาท Stop loss 17.6 นะครับถัดมาเป็นไทยออยล์นะครับทุนนะครับอยู่ที่ 35 นะครับแนวต้าน 37.50 39.5 Stop loss นะครับ 33.75 ถัดมาเป็น AAV นะครับถือต่อต้นทุน1บาท28แนวต้าน1บาท35 1บาท41 Stop loss 1บาท23นะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นตัวอิชินะครับทุนนะครับ 13.1 แนวต้าน 14.2 14.5 Stop loss 12.8 ส่วนถัดมาตัวที่ครบกำหนด 5 วันจะมีเอเชียนะครับขายทำกำไรไปที่7บาท50นะครับแล้วก็ตัวดูโฮมปิดตัดขาดทุนเล็กน้อยที่3บาท96แล้วก็สุดท้าย GC นะครับขายทำกำไรไปที่25 บาทนะครับก็สำหรับภาพรวมของทางเทคนิคมีเท่านี้ครับเดี๋ยวพบกับคุณอรักษ์กับพาตาสานุพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ ก็มาเข้าสู่ส่วนของตราสารอนุพันธ์นะคะ มาดูตัวแรก Set 50 Index Future เมื่อวานนี้ดาวโจนส์ปิดลบไป 243 จุดนะคะ มาปิดที่ระดับ 46,358 จุด ขณะที่ราคาน้ำมันดิบนะคะ ปิดลบ 1 เหรียญ3 เซนต์ ก็ ลบลงไปประมาณ 1.5% มาปิดที่ระดับ 61.51 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะคะ หลังจากอิสราเอลและกลุ่มฮามาสได้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงนะคะ ตรงนี้ก็มีการปล่อยนักโทษของอิสราเอล 2,000 คน ขณะที่ฮามาสก็ปล่อยตัวประกันอิสราเอลที่มีชีวิตนะคะ ประมาณ 20 ราย นอกจากนี้ในประเทศนะคะ ตลาดหลักทรัพย์ก็ประกาศให้เดลต้าเป็นหลักทรัพย์ที่มีราคาและปริมาณการซื้อขายที่เปลี่ยนแปลงไปมากจากช่วงก่อนหน้า และอยู่ระหว่างบริษัทชี้แจงข้อมูลนะคะ หรือ Trading Alert นะคะ แล้วก็เข้าข่ายมาตรการกำกับการซื้อขายระดับ1นะคะ ห้ามคำนวณวงเงินซื้อขายและ cash balance ตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมถึง 30 ตุลาคม 20 วันนะคะ ส่วนความเห็นของฟิวเจอร์นะคะยังคงมองกดขึ้นระยะสั้นให้ดูแนวรับ 837 นะคะ ถ้ายืนไม่ได้ตรงนี้อาจจะชะลอลงมา 828 แนะนำเปิด long ที่ 828 แล้วก็ปิดสถานะ 837 848 ให้จุด stop loss 823 ค่ะ ส่วนกลยุทธ์ trading สั้นๆในวันนะคะคาดว่าวันนี้น่าจะเป็นลักษณะแกว่งลงนะคะ ก็แนะนำรอเปิด long ในช่วงย่อมา 838 แล้วก็ปิดสถานะ 843 850 ให้จุด stop loss 833 ส่วนคนที่ได้เปิด long นะคะ 835 แต่วันพุธนะคะ ก็อาจจะได้ปิดไปที่ 840 ตัวถัดไปนะคะทองคำหลังจากที่แกว่งขึ้นต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานนะคะทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์นะคะที่ 4,057 เมื่อวานนี้ไป test 4,057 อีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ไม่ผ่านแล้วก็แกว่งลงแรงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณลบนะคะ ในเชิงเทคนิคเขาก็ไม่ผ่านแนวต้านแล้วก็ลงแรงตรงนี้ก็เลยกลับคำแนะนำนะคะมาเป็น Open Short ก่อนนะคะ ในส่วนของ Gold Online GOZ25 แนะนำเปิด short ในช่วงเด้งขึ้นไปแนวต้าน 4,026 แล้วก็ปิดสถานะแนวรับ 4,600 3971 แล้วก็ให้จุด stop loss นะคะ ถ้าทะลุเหนือกว่า 4,051 สำหรับคนที่ได้เปิด long ไปก่อนหน้านี้นะคะ 4,022 ก็อาจจะได้ปิดไปที่ 4,200 ในส่วน Gold Future 10 บาทนะคะ เช้านี้ค่าเงินบาทอ่อนค่าลงมาแรงนะคะ 3274 ตรงนี้ก็จะทำให้ทองในประเทศอาจจะลงไม่ได้แรงเท่ากับในส่วนทองโลกนะคะ แนะนำเปิด short เช่นกัน โดยแนะนำเปิด short ที่แนวต้านนะคะ 62150 แล้วก็ปิดสถานะแนวรับ 61850 61320 ให้จุด stop loss นะคะ ถ้าทะลุเหนือกว่า 62520 สำหรับคนที่ได้เปิด long เมื่อวานนะคะ 61650 ก็แนะนำปิดสถานะที่ 61850 62150 ให้จุด stop loss นะคะที่ 61340 ในส่วนของทองนะคะ ก็เริ่มเห็นเป็นแรงขายหนักๆก็วันนี้นะคะ หลังจากที่ขึ้นมาแรงต่อเนื่องหลายวัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะก็แนะนำให้ trading ด้วยความระมัดระวังนะคะ ถ้าผิดทางก็แนะนำ stop ออกไปก่อน หรือถ้าคนไม่รับความเสี่ยงสูงนะคะ ก็แนะนำลดสถานะลง ก็คงจบรายการรู้ทันหุ้นวันนี้เพียงเท่านี้ค่ะ